สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะคะ ก็คือเนื่องด้วยจากว่ามีคนถามคำถามที่เข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็รวมกับที่จี้ตั้งคำถามไปใน Story ไอ จี นะคะ ที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาถามกัน และจี้จะได้มาตอบในคลิปนี้นั่นเอง โดยจี้จะเลือกจากแบบว่าคำถามที่มันแบบถามเยอะ แล้วก็ถามบ่อยนะคะ แล้วก็บางคำถามจะเป็นคำถามที่แบบโอเค อันนี้จี้ตอบได้จี้ก็จะตอบนะคะ เออจริงๆวันนี้จี้ต้องออกไปข้างนอก แต่ว่าสละเวลามาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนได้ทราบทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างหลักล้อเล่น <laughs> ก็ไม่เสียเวลา อย่าเสียเวลากันเลย ไม่ใช่สิ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกนะคะ ก็คือน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่หรอคะ อันนี้คือ top เลยอะ ติด top เลยอะ ถามมาเยอะมาก เวลาตั้งคำถามทีไรทุกคนก็จะถามคำถามนี้มานะคะ ก็น้ำหนักจี้ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ากินเยอะก็จะประมาณ สี่สิบแปด แบบเพิ่งกินเสร็จอะไรเงี้ย ก็จะ สี่สิบแปด แต่ว่าถ้าแบบตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็ประมาณ สี่สิบหก ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรค่ะ คำถาม top สองนะคะ พี่มีวิธีดูแลหุ่นกับดูแลผิวยังไงคะ หนูชอบพี่มากๆ เป็นไอดอลหลายอย่างหนูเลย เอิ่ม ถ้าเป็นดูแลหุ่นอะตอบยากมากเลย เพราะว่า <laughs> จี้ไม่เคยเลย แบบว่า คือมันก็มีบ้างในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า โอเค เราอะรู้สึกอ้วนขึ้นนะ อะไรอย่างนี้ เราก็จะแบบว่าพยายามกินของที่มันมีประโยชน์นะคะ กินผัก กินผลไม้เยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ อืม ที่สำคัญ แต่ว่าถ้าเรื่องผิวอะ ที่สามารถตอบได้บ้าง เพราะว่าจี้เป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก ดื่มน้ำวันละประมาณ สองลิตรได้ แบบขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่าเป็นคนที่หิวน้ำ กระหายน้ำมาก ก็จะทาครีมค่ะ ทาครีมเป็นประจำ เวลาออกไปข้างนอก ไม่ว่าจะออกไปแป๊บเดียวหรืออะไรเงี้ย เราก็จะต้องทาครีมเสมอ ทาครีมกันแดด คำถามต่อมานะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ดี ทำไมถึงชื่อจีจี้คะ อันนี้คือแบบว่า <laughs> มันเป็นเหตุผลที่แบบงงมาก เพราะว่าตอนจี้รู้จี้ก็ฮะ อะไรเงี้ย ตอนเด็กๆนะคะ จริงๆอ่ะ จี้อะชื่อแบมมาก่อน เออ เพราะว่าครอบครัวจี้พี่ชายก็ชื่อบอลใช่ไหม แล้วก็พี่สาวชื่อเบส แล้วก็จี้ชื่อแบม อ่า มันก็จะแบบขึ้นต้นด้วยตัว บี อะไรอย่างงี้ แต่ปัญหามันเกิดที่ว่าตอนเด็กๆอ่ะ อันนี้คือแม่เล่าให้ฟังนะคะ ตอนเด็กๆก็คือทุกคนอ่ะ เรียกชื่อว่าแบมอะไรเงี้ย จี้ก็จะไม่หัน ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยแบบว่าฮะ ไม่แบบแอะอะไรเงี้ย ไม่ได้หันมา ซึ่ง พอเรียกชื่อว่าจีจี้นะคะ เท่านั้นแหละ ก็จะหันมาบ่อย หันมา หันมาตลอด มัน มันเหมือนเป็น feel แบบจี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยปะ เด็กมันก็เลยแบบ เอ๊ะ อย่างเงี้ย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยชื่อ ชื่อว่าจีจี้มาตลอด ใช่ แต่ว่าปัจจุบันนี้พ่อจี้ก็ยังแบบบางทีเวลากลับบ้านไป พ่อจี้ก็ยังเรียกแบบแบมอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าอย่ารอนะ <laughs> ชื่อจีจี้อะดีแหละ อืม คำถามต่อมา พี่จี้เป็นคนเข้ากับคนง่ายไหมคะ ถ้าย้อนเวลากลับไป อ่า ตอนประมาณประถมมัธยมหรืออะไรเงี้ยค่ะ มัธยมต้นอะไรเงี้ย พี่จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเข้าหาคนอื่นเลย เหมือนแบบเรากลัวมั้ง เราขี้อายอะไรเงี้ย แล้วแบบเราไม่ค่อยกล้าเข้าไปแบบเข้าไปคุยกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นครูหรืออะไรเงี้ย ถ้าถามถึงตอนเนี้ย มันก็ มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะว่าเหมือนว่าที่โตขึ้นด้วย แล้วก็เริ่มที่จะมีสังคมอย่างอื่นเข้ามาด้วย ไม่ว่าอาจจะเป็นการย้ายมามามหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสังคมแบบเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆ มันก็ยิ่งจะทำให้เราแบบโอเค เริ่มเป็นคนที่แบบสามารถเข้ากับคนได้ง่ายบ้างคำถามต่อมาบอกวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสี่ห้า ค่ะ ตอนนี้อายุจะ สิบเก้า แล้วนะคะ คำถามต่อมานิสัยแปลกๆที่ไม่มีใครรู้ อืม จริงๆที่ไม่ค่อยมีนิสัยแปลกๆนะ เพราะว่าที่เป็นยังไงทุกคนก็จะรู้หมด แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร คนสนิทอะไรเงี้ย ก็จะรู้หมดนะคะ พี่จี้ชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคะ อ่า ถ้าเป็นสไตล์เรานะคะ ถ้าเป็นแบบสไตล์แบบสไตล์แบบสไตล์แบบจริงๆอ่ะ ก็คือจะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ ใส่กางเกงใหญ่ๆ จะเป็นเสื้อยืดก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ดี ใช่ หรือว่าเป็นเสื้อฮู้ดก็โอเค สเวตเตอร์ก็อย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบสีดำนะ อืม ส่วนใหญ่เราก็จะชอบใส่เสื้อผ้าสีดำ แต่ว่าบางทีใน ไอ จี อ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบบ่งบอกสไตล์ของเราทั้งหมด เพราะว่ามันก็จะมีทั้งต้องลงงานลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยวจะพยายามลงรูปสไตล์ที่เป็นของตัวเองนะ เพราะว่า ไม่ไหวแล้ว อยากแต่งตัวสไตล์ตัวเองมากๆนะฮะ อยู่หอเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย ในช่วงแรกๆจะเป็นลูกแง่เลย แบบว่าพอมาอยู่ช่วงแรกมันก็จะแบบเหงาๆ feel แบบเศร้าๆ แบบน้ำตาจะไหลตอนที่พ่อแม่แล้วก็เจเบสเดินออกไปข้างนอก แบบจะกลับไปแล้วอะไรเงี้ย ความรู้สึกก็คือแบบเหงาเสียใจแบบว่าทำไงดีไม่อยากอยู่คนเดียวเลยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปอะค่ะ มันก็ทำให้เราปรับตัวได้โอเคขึ้น เราเราได้มีอะไรทำอะ อืม ด้วย แล้วก็มีการเรียนมีทำงานอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็แบบทำให้ช่วยดีขึ้น ใช่ ในเรื่องอื่นๆ ถ้ามา ถ้าจี้มาอยู่หออะ มัน มัน มันไม่ได้ยากเลยนะ เพราะว่าจี้เป็นคนที่ทำงานบ้านเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย กวาดบ้านถูบ้านได้ จริงๆอะ มันไม่ได้แบบเหงาขนาดนั้นหรอกทุกคน แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงบางช่วงที่แบบ เฮ้ย รู้สึกเหงาจัง แบบบางทีไม่มีใครมาคอยบ่น แล้วก็บอกว่านอนได้แล้วจี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีแบบนั้นไง ก็ ถ้าแบบใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะชินไปเองนะคะ เหมือนแบบเหมือนการฝึกตัวเองให้แบบตัวเองอยู่ตัวคนเดียวได้ด้วยอะไรเงี้ย แบบพึ่งพาตัวเองได้อะ มันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เงาๆ อาจจะเงาๆหน่อย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดี มันอาจจะแค่เงาๆ แต่ว่ามันจะทำให้เราโตขึ้นได้อีกในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อเพื่อที่จะแบบพึ่งพาตัวเองได้อะไรเงี้ย จัดการกับความคิด negative ยังไงหรอคะ เคยโดนบูลลี่ไหม เอ่อ เอาจริงๆแล้วอะ จี้โดนหมดทุกอย่างแหละ พูดจริงๆแบบว่าจี้โดนหมดทุกอย่างแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แบบตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันนานมาแล้วนะ อืม แล้วก็โตขึ้นมามันก็ยังมีอยู่ ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่ ซึ่งตอนถ้าถ้าเท้าความแบบไปตอนแบบตอนอดีตอะไรเงี้ย ที่แบบเพิ่งโดนแรกๆ ก็เลยรู้ก็จะรู้สึกว่าแบบเสียใจมาก แบบจะร้องไห้อะไรเงี้ย อยากร้องไห้ตลอดเวลาแบบว่าทำไมแบบตั้งคำถามตลอดว่าเออทำไมเขาต้องแบบไม่ชอบเราด้วย ทำไมแบบเราผิดอะไรหรออะไรเงี้ย ที่แบบ เราเป็นแบบนี้หรือว่าเรามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ทำไมแบบเขาถึงยังไม่พอใจ เราไปทำอะไรให้เขา แบบเราผิดอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าพอเราโตขึ้นมา แล้วเราแบบได้รับเรื่องอะไรแบบนี้มาเยอะๆ มันทำให้เรารู้สึกว่า เราแบบแข็งแกร่งขึ้นอะถึงแม้บางทีเราร้องไห้ มันอาจจะไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ ร้องไห้มันอาจจะแปลว่าเราทนไม่ไหวแล้ว เราอึดอัดมากอะไรเงี้ย ก็คือก็ร้องอยากร้องก็ร้องไป ร้องให้มันแบบให้มันสบายใจขึ้นอะแล้วแบบมันจะทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย อืม แล้วเหมือนกับว่าเวลามันทำให้แบบเราสามารถข้ามผ่านมันมาได้อะ อืม แล้วมันก็จะทำให้เราโตขึ้น มีความคิดที่โตขึ้นด้วย ทำให้เราแบบไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องนั้นอะคือถ้าเขาไม่ชอบก็ก็ก็เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ผิดที่เรา ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนอะคือเราก็ไม่ได้ผิดอยู่แล้วไง อืม เราก็จะพยายามคิดแบบนี้แบบ เรารู้สึกว่าถ้าคนที่แบบไม่ชอบเราอะเรา ทำยังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี เข้าใจไหม อืม ก็เลยรู้สึกว่า เออไม่เป็นไรแบบ คือเราก็เป็นตัวของเราอยู่แล้วอะเราเป็นตัวของเราแบบนี้ เราทำอะไร เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรลงไป เรากำลังเจอกับอะไรอยู่ ปัญหาที่เราเจอมันคืออะไรอะไรเงี้ย คือคนภายนอกเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของเราหมดทุกอย่าง แต่ว่าคือเราอะรู้เรื่องของตัวเอง แล้วเราก็บางทีเราอย่าไปสนใจฟังคำแบบคำของคนอื่นเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะแย่ลง มีแต่แย่ลงแย่ลงทั้งนั้น อืม ก็ พยายามใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ อยากทำอะไรก็ทำ ถ้ามันทำแล้วไม่ได้ทำให้คนอื่นเขาเสียหายหรือว่า ทำให้แบบตัวเองเสียอะไรเงี้ย ก็ทำไปเถอะ ชอบฟังเพลงแนวไหนคะ ก็ก็ฟังได้หมดนะแบบส่วนมากก็จะเป็นป๊อปอะไรเงี้ย ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าจี้ชอบวงอะไร อ่า แต่ว่าช่วงเนี้ยจะฟังพวกอินดี้เยอะแบบ Anatomy Rabbit มันก็ฟังแล้วสบายใจดีอะทุกคนแบบว่าทำนองมัน ระรื่นรื่นหูเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ก็จะฟังแบบพวกเพลงอังกฤษบ้าง แล้วแต่อารมณ์ของตัวจีเอง แต่ว่าก็จะฟังอยู่ประมาณเนี้ย ไม่ไม่ไม่เกินจากนี้นะคะ รีวิวความรักในแบบของตัวเองหน่อยค่ะ ยังไงดีนะ ถ้าเป็นความรักในแบบของจี้นะคะ จี้ก็จะรู้สึกว่าการที่เรารักใครคนหนึ่งอะ มันต้อง มากกว่ารักอยู่แล้วอะ มันไม่ใช่แค่คำว่ารักอะ มันจะต้องมีคำว่าห่วง หวงเข้ามา หรืออะไรต่างๆ ความไว้ใจ ความเชื่อใจอะไรเงี้ย มันต้องมีอะไรแบบเนี้ยเข้ามาด้วยนะคะ มันแค่คำว่ารักคำเดียวมันมันไม่น่าพอเนาะ แล้วการที่แบบคนเราจะรักกันได้อะ เราต้องยอมรับข้อเสียของกันและกันด้วย เราต้องพยายามยอมที่จะปรับในสิ่งที่เราแบบเราไม่เข้ากับเขาหรือว่าเขาไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ย ทั้งคู่ก็ต้องพยายามปรับให้มันพยายามเข้ากันให้ได้จูนกันให้ได้นะคะ อืม แล้วก็เราจะต้องเชื่อใจกันแบบไม่ระแวงกัน เวลาเราคุยกันหรือว่าบางทีเรามีปัญหาเราทะเลาะกัน เราควรที่จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เนาะ รู้จักแบบขอโทษซึ่งกันและกันเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราเราควรที่จะเข้าใจกัน อืม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เราควรที่จะแบบ ต้องคุยอะ เราต้องจูน เราต้องคุยกันเพื่อที่เพื่อที่แบบจะทำให้แบบเข้าใจกันได้อะไรเงี้ย อืม มันจะได้ไปต่อนานด้วย และ มันก็คือแบบ ความรักอะเนาะ ควรที่จะ take care ดูแลกันบ้าง ไม่ใช่แบบว่าละเลยกันอะไรเงี้ย ถ้าแบบละเลยแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้อยู่ฝ่ายเดียวอะ อันนั้นก็ ไม่ใช่ความรักแล้ว เนาะ ชอบผู้ชายนิสัยแบบไหนคะ อืม เอ๊ะ <laughs> ถามว่าชอบผู้ชายนิสัยแบบไหนใช่ไหม คือจริงๆอะจี้เป็นคนที่ชอบคนน่ารักนะ แล้วก็จี้เป็นคนที่ชอบคนที่แบบเฮฮาแบบตลกเฮฮาอะไรเงี้ย แบบอยู่ด้วยแล้วไม่จำเป็นต้องเครียดตลอดเวลาค่ะ แล้วก็จี้เป็นคนที่ชอบคนที่แบบใจเย็นคุยด้วยเหตุผลบ้างอะไรเงี้ย ก็พอที่จะรับฟังเรา ใช่ แล้วก็ ก็ชอบแบบ ไม่รู้สิ <laughs> เขินอะไรเนี่ย ชอบนิสัยก็แบบ ชอบชอบผู้ชายที่แบบมีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แบบว่า พร้อมที่จะแบบรับฟังเรา พร้อมที่จะแบบให้คำแนะนำเราบ้างอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบดูแลไปตลอดนะ เพราะว่าตัวจี้เองจี้ก็ดูแลตัวเองได้ เวลาจะไปไหนบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปส่ง จี้ไปเองได้อะไรเงี้ย เออ แบบ อืม ไม่ต้องแบบต้องกินข้าวด้วยกันตลอดเวลาหรืออะไรอย่างงี้ ก็มีระยะห่างบ้างก็ได้ แต่ว่าแค่อย่าลืมแบบ take care กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลามีความรักเป็นคนเผื่อใจไหมคะ ตอบเลยตรงนี้นะคะ ไม่เคย ไม่เคยเผื่อใจเลยค่ะ สักครั้งเดียว เออ มันจริงๆมันเป็นมันเป็นข้อเสียแหละที่แบบเวลาชอบใครหรือรักใครแล้วมันไม่เผื่อใจอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองอ่ะเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย อืม น่าเศร้าเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็จะพยายามเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าอยากที่จะรักตัวเองให้มากกว่านี้อะไรเงี้ย แบบจะได้ไม่ต้องมีใครมาทำร้ายเราอีก เพราะว่าไม่อยากเสียใจค่ะทุกคนเราอยากมีความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง อยากใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ แบบไม่ต้องมานั่งแบบคิดมากอะไรเงี้ย แต่ตอบตรงนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยเผื่อใจให้ใครเลย มีแต่เธอ มองเห็นลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันมันมีแค่เธอ ไม่ใช่ <laughs> เขิน อืม นั่นแหละ ก็ไม่เคยเผื่อใจ ก็เลย ก็เลยแบบ เป็นคนที่แบบ เป็นฝ่ายที่เจ็บกว่าอะไรอย่างนี้ด้วย ชอบอะไรในตัวเองมากที่สุด อืม รูปร่างใช่ไหม จี้ก็จะชอบตาค่ะ เพราะว่าตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อ่ะ ตาเป็นแฟนยาย อ่ะ พอ ตลกพอแล้ว แบบจริงจังกันดีกว่า จี้รู้สึกว่าตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจจริงๆอะ เวลาแบบ first impression อะไรเงี้ย มันก็ต้องมี eye contact ถูกไหมทุกคน หรือไม่ก็เวลาจะเจอแบบเจอเพื่อนหรือเจอคนรู้ใจหรือว่าเจอใครอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องใช้ตามอง แบบว่าเราต้องแบบมันต้องมี eye contact อะ แล้วบวกกับด้วยแบบหลายๆคนที่พูดมาบอกว่าเออเนี่ยจี้เป็นคนตาสวยนะอะไรเงี้ย อันนี้คือไม่ได้คิดไปเองนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้คิดไปเอง คือคนก็แบบอ๋อ ก็ ก็พูดมาว่าแบบอ๋อที่ตาสวยอะไรอย่างงี้ ก็โอเคน้อมรับคำชมนั้นไว้ แล้วก็โอเคเราตาสวยจริงๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นแหละ จี้ก็เลยรู้สึกว่า เออ แบบจี้อะชอบตาตัวเองมากที่สุด เพราะว่าแบบนี้แหละค่ะ เวลาเครียดหรือเศร้าทำยังไงให้ตัวเองหายเครียดคะ เวลาเศร้าฮีลตัวเองยังไงอะ อืม จะบอกก่อนเลยว่า เวลาเราคิดมาก เวลาเราเศร้า เวลาเราแบบไม่โอเคในเรื่องต่างๆเนี่ย มันจะมีแต่ข้อเสียนะคะที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่ามันจะมีแต่เราเนี่ยแหละที่รู้ว่าเราเป็นอะไรถูกไหม แต่ก่อนอะจี้เป็นคนที่แบบคิดมากมากแบบเอะอะอะไรก็เอาเก็บมาคิด เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟเศร้าอะไรเงี้ยกับเรื่องคำพูดคนมากๆนะคะ แบบอืมนั่นแหละ ไม่ว่าจะใครก็ตามแบบบางทีแบบเขาพูดอะไรมาแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็จะมาเก็บมาคิดแล้วว่าแบบเออทำไมอะทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ด้วยทำไมถึงต้องแบบมาทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบตอนนั้นอะจี้รู้สึกว่าจี้เป็นคนที่อ่อนแอมากๆ แบบใครมาสะกิดอะไรนิดหน่อยก็ขี้แงแหละร้องไห้ อืม แล้วจี้เป็นคนที่เวลาคิดมากเศร้าหรือรู้สึกไม่ดีอะจะเก็บไว้ข้างใน จี้จะไม่ชอบแบบไปบอกใครอะไรเงี้ย เพราะจี้แบบเป็นคนขี้เกรงใจคนมากๆ จี้ก็แบบเลยเก็บมาเยอะอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้อึดอัดนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยจี้เริ่มโตขึ้นและเริ่มแบบรู้อะไรหลายๆอย่าง มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น แบบเรียนรู้ในความรักเพิ่มขึ้น ในเรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้น ในเรื่อง อืม นั่นแหละ มันเลยทำให้จี้แบบ กลับมานั่งคิดกับตัวเองว่า เออ ถ้าเราคิดมากไปอ่ะ แบบมันก็เกิดผลเสียกับตัวเราเองนี่นะ คนที่เขาพูด หรือคนที่ทำให้เขา คนที่ทำให้เราคิดมากอ่ะ คือเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรลงไปอ่ะ เข้าใจไหม อืม แต่มันเป็นเราเนี่ยแหละ ที่ต้องมาคิดมาก ที่ต้องมานั่งเศร้าหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับตัวเราเยอะมากนะคะ ด้วยเรื่องจิตใจ เรื่องร่างกาย อะ ถ้าเป็นเรื่องร่างกายเนี่ย เราคิดมาก เราปวดหัว เราไม่ เราไม่อยากอาหาร เราจะป่วยเอา เราต้องกิน เราต้องกินยาพารา ถูกไหม เออ มันก็พอกินเยอะๆ มันไม่ดีต่อตับอีก อันเนี้ยแหละ มันคือส่งผลเสียต่อร่างกาย จิตใจ จิตใจมันทำอะไร มันทำให้เรานอนไม่หลับ คิดมาก นอนไม่หลับ หน้าแก่ด้วยทุกคน พยายามอย่าคิดมาก อะ เวลาเศร้า ร้องไห้ตาบวม ไม่สวย เข้าใจไหม คือร้องไห้ได้แต่ว่าอย่าไปร้องไห้กับมันบ่อย บอก บอกไปแล้วนะ ว่าแต่ก่อนอะเราเป็นคนที่อ่อนแอมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนที่แบบรู้สึกแข็งแรงขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แข็งแกร่งขึ้นแล้ว มันก็ถามว่าเรามีร้องไห้บ้างไหม ก็มีนะ แต่ว่าเราแบบนิดเดียวจบอะ เออ แบบนิดเดียวจบอะไรเงี้ย แล้วเราก็ช่างมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปทุกอย่าง ทิ้งมันไปทุกอย่าง อดีตคืออดีต อะไรเงี้ยค่ะ อย่าเอาเก็บมาคิด เพราะว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว แล้วเราก็ไม่อยากกลับไปแก้ไขมันแล้วด้วย ถ้าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับเรานะ เพื่อที่มันจะทำให้เราผ่านมาได้แล้ว เรามาอยู่ถึงจุดนี้ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าการฮีลตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดี การฮีลตัวเองของเราคือการที่ เราอยู่ในห้องนี้ เวลาที่เราไม่มีงานหรือเราไม่มีเรียน เราก็จะอยู่ในห้องนี้ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ดูอนิเมะ ดูการ์ตูน ดูหนัง กินอะไรที่ชอบ แล้วก็พักผ่อนบ้าง เล่นตีป้อมบ้าง อะไรเงี้ย จะพยายามใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ฟังเพลงที่ชอบ อะไรเงี้ย หาคลิปตลกตลกดู คือมันก็เป็นวันที่แบบที่โอเคสำหรับเราแล้ว เหมือนว่าเราได้พักผ่อน safe zone ของพี่คืออะไรคะ อืม ถ้าถามว่า safe zone จริงๆของเราเลยใช่ไหม safe zone จริงๆของเราคือตัวเราเอง คือการอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว แล้วอยากทำอะไรก็ทำไปเลย ก็คือแบบเราก็อยู่ในห้องเนี้ยแหละ เราอยากทำอะไร เราอยากดูการ์ตูน อยากดูอนิเมะ อยากร้องเพลงในอยู่หน้ากระจก เออ เราก็ทำมาแล้ว <laughs> ทุกอย่างเลย ใช่ มันเป็นการที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวเองแบบรู้สึกมีความสุข รู้สึกแบบ เนี่ย safe zone คือแบบอบอุ่นแล้วกับการอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าบางทีมันเหงาไหมคือมันก็เหงานะถ้าเวลาเราเหงาเราก็จะออกไปเจอเพื่อนแล้วก็จะกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบโทรคุยกับเพื่อนบ้างเล่นเกมกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปที่แบบไม่ค่อยกล้าที่จะแบบไปพึ่งพาคนอื่นเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ดีถึงตอนแก่อะไรเงี้ย ก็ถือว่าพึ่งพาตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ละกันพี่มีวิธีการเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้างคะอืมเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองเหรอ จริงๆมันเคยมีช่วงหนึ่งนะที่เราแบบรู้สึกแย่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงตอนมหกนั่นแหละเออแล้วมันก็มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบเรารู้สึกแบบไม่ดีเลยอะรู้สึกแบบแย่มากที่แบบอืมทำไมเราถึงเจอปัญหาเยอะจังอะไรเงี้ยแต่คือบางทีเราก็ไม่ได้ไปบอกคนอื่นไงคนอื่นเขาก็จะไม่รู้ว่าเออเราเป็นอะไรเราเจอปัญหาอะไรมาอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการที่เราอะทำให้ตัวเองหลุดออกมาจากตรงนั้นได้การให้กำลังใจตัวเอง การให้กำลังใจตัวเองคือแบบบางทีมันก็อาจจะอาจจะอยากได้กำลังใจจากคนอื่นนะแต่ว่าถ้ามันไม่มีหรือว่าถ้าเขาไม่ได้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรถือว่าเรายังมีตัวเองอยู่แบบเราก็บอกกับตัวเองว่าเออไม่เป็นไรแบบที่เราทำดีแล้วนะแบบ ที่ผ่านมาคือเรารู้ตัวดีว่าเราแบบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเราทำดีที่สุดแล้วเราทำดีเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้เท่าเท่าที่แบบเด็กอายุแบบเท่าเนี้ยเป็นการปลอบใจตัวเองอะให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราแบบทำเต็มที่ของเราแล้วไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราเริ่มใหม่ต้องทำให้ดีกว่าดีกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละคือการให้กำลังใจตัวเองแต่ให้กำลังใจตัวเองแบบเสริมๆก็คือการที่หาอะไรกินอร่อยๆนะคะทุกคน อืมนั่นแหละ ทานของหวานอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกดีขึ้นเนาะ อืม เพราะว่ามันเป็นทริคที่จี้ทำบ่อยมากปีนี้มี plan จะทำอะไรให้กับครอบครัวและตัวเองบ้างคะ plan ที่จะทำก็คือจี้อยากที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้จี้ไม่ค่อยว่างเลยและจี้ก็อยากที่จะกลับบ้านแบบไปทานข้าวด้วยไปคุยด้วยกันอะไรเงี้ยมีความคิดถึงอยากแบบพาไปทำบุญอืมอยากแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันก็แบบค่อนข้างที่จะลำบากเนาะในการที่จะแบบออกไปข้างนอกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราแบบได้กินข้าวที่บ้านกันก็โอเคแล้วนะคะอืมแล้วก็แบบนั่นแหละอยากอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากๆเนาะจริงๆแล้วอะที่อยากที่จะทำให้ทุกๆปีอะมันดีไปหมดเลยอืมแต่แบบก็ไม่รู้ว่ามันจะดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาปีนี้ก่อนละกันปีนี้ที่อยากที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยการทำให้ตัวเองแบบเป็นคนที่โตขึ้นดีขึ้นในเวอร์ชั่นของจีนะที่ก็อยากจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น ที่มีเหตุผลคืออยากจะ ลดน้ำหนักนะคะ อยากจะให้อะไรดีๆกับตัวเองแบบกินของดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินของที่มันมีประโยชน์ ตั้งใจเรียนด้วย พยายามทำงานหาประสบการณ์นะคะต่างๆ ก็ จบไปแล้วนะคะกับ Q and A ยี่สิบ คำถามของเราเมื่อกี้ อืม รู้สึกยังเขินๆอยู่เลยอะ เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ได้มาพูดให้ทุกคนได้ทราบแล้ว พยายามตอบคำถามให้ทุกคนกระจ่างแล้วบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ โอเค ถือว่าก็โอเคก็ได้ เพราะว่าได้พูดเกี่ยวกับทัศนคติของตัวเองได้พูดอะไรต่างๆออกไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน เจอกันครับ สวัสดีฮะ